สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เวลาหกโมงนะคะหกโมงตรง อยู่ที่ซานเล้าของเรา เดี๋ยวพามาเบิงนะคะ กับข้าวของเราพร้อมแล้ว รอดูผู้ประกาศนะคะ
ส้มตำแกงเขียวหวาน เมนูข้าวเหนียวเอาถ้วยจานมา มาใส่น้ำเอา
กับข้าวค่ะกับข้าว กับข้าวค่ะกับข้าว ตอนนี้กับข้าวของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ในเมนูอีสานนะคะหนึ่งแกงหน่อไม้สองส้มตำสามผัดวุ้นเส้น เรียนเชิญศิลปินและแดนเซอร์นักดนตรีทุกท่าน เตรียมถ้วยช้อนจานมารับอาหารได้ที่โรงครัว ขอบคุณค่ะ
เสียงเสียงเสียงอันนี้มีอยู่บ่ในบักอะโหลมีอยู่ติ บรรยากาศของเรานะคะ วันนี้อาหาร พามาเบิงอาหารค่ะซานเล้ามื้อนี้แต่แดมเออ สวัสดี
เรียนผู้ค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
อืม ผัดนะคะ แล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็ข้าวแล้วก็เพิ่นกำลังตำน่าจะเป็นตำบักหุ่งนะคะกำลังตำอยู่นะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มทยอยมาแล้ว อันนี้ก็เป็นนักดนตรีมาแล้วนะคะอันนี้เป็นแดนเซอร์นะคะ อันนี้น้องอะไรนะคะ
น้องวาวานะคะ
น้องวาวานะคะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ เนี่ย
มากินข้าวกันครับทุกคนสวัสดีครับอภัสนันนะครับ
นี่อันนี้ วัน
น้องแซม
น้องแซมนะคะ
ถ้าชื่อจริงก็เซฮยองครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
น้องแซมสั้นไหมคะเนี่ย
ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับ
แซมสั้นไหมคะเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่นะยาวนะครับเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่นะคะ เอา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย ไม่เอาไม่เอา พี่ก้อยอรวรรณนะคะ เดินจองงองจองงองกองงองจองงองจองงองมาแล้ว ไปแล้วนะคะ นี่เมื่อได้ยินเสียงประกาศนะคะ ทุกท่านก็กำลังกำลังย่างมาเด้อค่ะอีฟี่มาค่ะ ใครจะมาเข้ากล้องมาเลย
หัว
เนี่ย อันนี้น้องพีแล้วก็น้องอะไรนะคะหมุนเด่น
น้องคนนี้ค่ะ
น้องคอนเน่ อันนี้ใครเนาะนี่ ผู้ใดเนี่ยนี่
สวัสดีครับน้องอาร์ตสาระบันเทิงศิลป์นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามน้องไอซ์ได้เลยครับปีนี้ยังอยู่ซาร่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า
เนี่ย
เพราะว่าพี่แป้งไม่ให้ไปไหนพี่แป้งบอกจะพาขึ้นฉากปีนี้
เอ อ โอ๊ยเพิ่นได้ปีกาย ปีกายมีผู้ใดเห็นบ่ได้บ่ได้อัพลงเลยเนาะ
บอปีก้าบอกไม่เคยเห็นปีนี้เลยมาแล้วนี่
เอ อปีนี้ ปีนี้พร้อมแล้ว
ตาหาขึ้นตาหากับปีที่แล้วอยู่เพราะว่าโตขึ้นแล้วปีนี้
เนี่ย เออ เป็นสาวเต็มตัวแล้ว
เป็นหนุ่มเต็มโตแล้ว
อ๋อ เป็นหนุ่ม โอเค เป็นหนุ่มเนาะ อ่า น้องพีนะคะ แดนเซอร์นะคะ อันนี้น้องอะไรเนาะนี่
น้องวายครับ
น้องวาย โอเคค่ะ ค่ะเลี้ยวเบิงหมอ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องอะไรเนาะนี่
เจ้าซันค่ะ
เจ้าซันโอ้อันเฟสอันนั้นบอนั่นบอ
เจ้าซัน
ซานเล้าบันเทิงศิลป์ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องน้ำเนเด้อค่ะนี่ เนี่ย น่ารักไหม มาและ มาและ พระเอกเต้ยนะคะ
ดีครับ
เนี่ย
ไม่ได้กินข้าวพี่น้อง
มาได้กินเห่าได้ข้าวว่าไปกินชาเตี๋ย
ใช่ครับไปกินชา
อ่าไปกิน
ได้ไม่เยอะหรอกเจ็บท้อง
ชาเย็นเหรอ
ชาบู
ไม่ชาบู <laughs> ชาเดียวที่จริงใจ เออมีร้านค้าร้านขายเขาก็มา มีนะคะ ฮะ เอาจะค่อยไม่ได้กลับกล้องไง <laughs> กลับกล้องว่าเป็นไหมฮัดเริ่มไหมเนี่ยแหละนี่แหละค่ะ เออ มาสอนฉันนี่ <laughs> เดี๋ยวพามาดูนะคะเวทีเขา โอ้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 มันอย่างน้อยนี่ คือเด็กแว่นแท้พี่มอนซีนะคะ
ปวดปวดขามากเลย
เอาปกขา จ้าเขาพากันเตะตะกร้อกันนะเนี่ย อันนี้
บอยเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
อันนี้อยู่
ไปตาพูดเสร็จมากินได้ลูก
ใส่กล้องหน้าอันนี้พี่ก้อยอรวรรณ
เอาถ้วยไป
พี่หยาดรุ้งแล้วก็แม่บุญเลิศนะคะ
มาค่ะ
กำลังที่กินเข่าวนะคะ
กำลังทานข้าวค่ะ
อืมแต่ยังกินข้าว
ไปไหนมาคะ
ไป
เตะตะกร้อ
ไม่ได้เตะค่ะ ไปนั่งฟังเพลงมาเออเออบรรยากาศกำลังได้เลยหนูก็ไปนั่งฟังเพลงเศร้าทำ เอ็ม วี
เขาเตะตะกร้ออยู่หุ่น
ไปไปไปเลย
เดี๋ยวเบิ้งไส้แท้เตะตะกร้อค่ะ มาดูชายแท้เตะตะกร้อนะคะ เมื่อหันคือขี่รถเบิ่นเบิ่นเบิ่นค่ะแท้
พูดพูดเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นั่นผู้บ่าวเด็กนั่นผู้บ่าว
ใช่แท้เตะตะกร้อ
ใช่แท้เลย
โอ้โห
ห้องกระเทยแท้
เรา
ป้าใช่แท้เตะตะกร้อ
ทีละคนนะฮะ
เตะตะกร้อไปอันฮอดเขตแดนเขาเจ้าแล้ว
พิธีกรของเราคือ
เตะตะกร้อใช่
มอนสีนะครับ
อืม
เตะตะกร้อใช่หาด
โมงมาแล้วโมงคืน
อย่าไป
เออ
ย่ำเขาเตะนั่นซีขาขึ้นมา
นี่นะคะ
เตะตามันเป็นขีดินใช่เด้อนี่อะไร
ไปแล้วพระเอกแบงค์นะคะ พระเอกแบงค์นางเอกจอมแจม พระเอกนนท์แล้วก็พระเอกปักเกอร์นะคะ
นี่นี่นี่
<laughs> คือว่าสิร้อยร้อยจังไหนคือร้อยออกห่าง เออ
สิบสองเจ็ด
แปด
กับพระเอก
กับพระเอกกำแจม
ฟังนั่นสี่ร้อยได้นะฟังนั่นสี่ร้อยนะ
เออ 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 เออตะกร้อก็มาหาเราแล้วนะคะ ตู้ใส่น้ำเรามาหมงตัวเนาะ นักกีฬาของเรานะคะ
ตอนนี้กล้องเยอะนะครับกล้องเยอะ นี่
เออ เออ บรรยากาศนะคะ นี่แหละค่ะ อ่าเวลาว่างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะคะ คือเวลาทานเข่าเวลาว่างนะคะ เราจะซ้อมอีกทีก็คือหนึ่งทุ่มนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิง นี่ นี่ นี่โอ้ยเกือบมันเตะปากกัน
ไปยืนที่จะถ่ายรูป ยืนเป็นแบบ
นี่พระเอกเอ็มกับพระเอกเตยนะคะ เอา
เจ้าไปยืนมังกรก่อนสิเป็นไข่เจ้าเป็นแบบก่อน นี่เจ้าต้องยืนมองคอยอยู่เด้อ
โอ้
เจ้าถอยไปอีก เออพอแล้วอยู่หันละเออเหยียบไป
นางเอกแหล่ โอ้ฮัดเขี้ยวหมากเตี่ย
อืม
โอ้จังไหนจังไหนฮัดเขี้ยวหมากเลี้ยงมาดานใจมาจากใส
เอาพ่วง
เอาพวง
อืม
เอาพวงสอนเขี้ยวบ่
บ่หัดเอง
ฮัดเองอยากอยากเขี้ยวเป็นคือยังเอาพวง
นักเที่ยวเป็น
อืม
ไปเบิ่งไปเบิ่งในทูมู
โอ้ย
ยูทูบ ไปเบิ่งใน YouTube ก็เลยเที่ยวได้แต่ก็เลยเที่ยวเลยบาด
คือบ่ถามอาพวงนั่น
นะ
ผู้เขี้ยวดีดี
เที่ยวได้ดี
เขี้ยวน้ำกันมัน
ก็ต้องการมันเฮาซ่ากัน
เอ้ยเถาซ่ากันค่าวงละบัดที่นี่พี่น้องค่ะ
ก็บ่เอิ้นบ่เอิ้นบ่ได้เอิ้นสาวเหลวเด้
เอิ้นว่าหยัง
ได้แหล่
แย่แหล่โอ้ ก็เลยสิเฒ่าน้ำกันเบิดนะคะ อ่ะ ไปกันนะคะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบพอกันใหม่นะคะ ในช่องแป้งกุสุมาฝากติดตามเนี่ยเด้อค่ะเด้อติดตามให้กำลังใจเนี่ยเด้อเปิดวงค่ะเกิดว่าไปพอกันอยู่ไสนะคะ ไปเล่นแล้วพอกันอยู่ไสทักทายได้เด้อค่ะ เด้อแล่นเขามาหารถย่างเขามาหารถน้องแป้งน้องแป้งมาสันตะวันอันน่ะ ตัวแท้ก็สิบ่ตรงปกปานใดนะคะ กับรูปโปรไฟล์นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ได้อยู่นะ